เห็นไหม จริงๆเวลาคนต่าง gen เนี่ยการใช้เงินหาความสุขมันก็แตกต่างกันจริงๆนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ช่องว่างหรือความแตกต่างในการที่คนรุ่น Gen Z วัยรุ่นกับคนรุ่น Gen Y แบบตั้งตัวกลางคนแล้วเนี่ยจะหาความสุขใส่ตัวเนี่ยมันต้องใช้เงินต่างกันตั้ง4เท่าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ Empower นะฮะเป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงินแห่งหนึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ไปทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติกับการมีความสุขของกลุ่มคนทุกเจเนอเรชันที่อยู่ในอเมริกานะครับเอาละคงปฏิเสธไม่ได้และเราจะไปพูดว่าเอ๊ะคนที่นู่นมันจะเหมือนคนที่นี่ได้ยังไงกับคนไทยเนี่ยนะครับแต่มันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์คืออะไรครับ เงิน แล้วก็การใช้ชีวิตมันจะคู่กันอย่างนี้ฮะมีเงินการใช้ชีวิตก็จะดูดีนะครับไม่มีเงินการใช้ชีวิตก็จะต้องลดตามสภาพจำกัดจำเขี่ยยกเว้นว่าเกินตัวนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ Empower เขาไปทำตรงนี้มาเนี่ยทำให้เราเห็นอย่างนี้ครับว่าเนี่ย6ใน10ของคนอเมริกัน มือตรงกับเมืองไทยว่านะฮะ 60% ของคนอเมริกันเห็นด้วยฮะการมีเงินสามารถซื้อความสุขได้ นี่คนอเมริกันนะฮะ 60% เลยนะฮะและมองว่าถ้าจะมีความสุขจะต้องมีเงินเป็นฐานความร่ำรวยสักประมาณ42ล้านบาทถึงจะมีความสุขได้โอ้โหท่านผู้ชมครับ <laughs> คนอเมริกันบอกว่าต้องมีเงินถึง42ล้านบาทนะฮะถึงจะทำให้มีความสุขแบบยั่งยืนได้เนี่ยนะครับโอ้ผมเลยไม่รู้จะตั้งคำถามกับท่านผู้ชมยังไงว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขเนี่ยนะครับอ่ะมาดูกันต่อนี่นะครับทีนี้ใน 67% ของคนอเมริกันในภาพรวมเนี่ยนะเขายังบอกเลยครับว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นคนอีกกลุ่มนึงที่เขามองอย่างนี้ เขาว่าจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อ 67% มองว่าถ้าคุณจ่ายให้มันตรงเวลานะถ้าคุณจ่ายให้มันเต็มจำนวนไม่ใช่จ่ายแค่ 10% ของเวลาหนี้บัตรเครดิตมาเก็บเนี่ยนะครับแค่นี้ก็มีความสุขละนี่อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีถึง42ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ครับ 65% ของคนอเมริกันก็มองว่าการไม่มีหนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขทางการเงินมากที่สุดเลย รองลงมาครับ 54% เห็นว่ามีความสุขกับของประดับสิ่งหรูหราเล็กๆน้อยๆย้ำว่าเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้แบบใหญ่โตหรูหราอะไรนี่นะครับก็มีความสุขทางการเงินละแล้วก็อีก 17% เชื่อว่าการมีทรัพย์สินสุทธิถึงระดับหนึ่งจึงจะมีความสุขทางการเงินซึ่ง 17% ไม่ได้บอกว่าต้องมีถึงเท่าไหร่นะครับนั้นถึงอยากถามท่านผู้ชมนะครับเสียงค่อยมากเลยค่ะอ๋อเลยครับฮัลโหล test ได้ยินไหม <laughs> ครับเพราะฉะนั้นคนอเมริกันจะมีทัศนคติของความว่าเงินซื้อความสุขได้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจ แต่ พอซื้อเสร็จปั๊บเนี่ยพอมีเงินเสร็จปั๊บเนี่ยหรือบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเงิน แต่ว่าเป็นคนมีหนี้ต้องจ่ายและจ่ายต้องจ่ายให้ครบอย่าไปจ่ายแค่สัดส่วนใดสัดส่วนหนึ่งนะครับเท่านั้นก็มีความสุขนะรวมไปถึงมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับของเล็กๆน้อยๆไม่จะเป็นของหรูหราแต่ไม่ได้ใหญ่โตอันนี้ก็มีความสุขนะครับทีนี้พอเรามาแยกแต่ละ generation เราก็จะเห็นกันครับว่าเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับเป็น generation ในอเมริกานะฮะ เขาบอกงี้คน Gen Y หรือ Gen Millennium นะครับมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อต้องมีความร่ำรวยประมาณ60ล้านบาทขึ้น นี่คนอเมริกันบอกนะครับที่สำคัญเนี่ยนะคน Gen Y เป็นกลุ่มที่ใช้เงินมากกว่าทุกกลุ่มถึง4เท่าถึงจะมีความสุขนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่า คน Gen Y เป็นคนที่ใช้เงินมากกว่าทุกกลุ่มจริงหรือไม่จริงทีนี้ท่านผู้ชมจะถามผมว่า Gen Y อายุเท่าไหร่ครับท่านคุณบัญชาครับนะฮะคน Gen Y ท่านผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริงฮะคน Gen Y หรือยุค Millennium คือคนที่ตอนนี้นะฮะจะมีอายุอยู่ประมาณเกือบ50 ปีแถวเนี้ยช่วงประมาณแถวๆ45จนกระทั่งมาถึงตรงเนี้ยช่วง30 ต้นๆเนี่ย นะระหว่าง30ถึง45ถามท่านผู้ชมครับว่าคน Gen Y เป็นกลุ่มคนที่ใช้เงินมากกว่าทุกกลุ่มจริงหรือไม่จริงส่งครับ จริงหรือไม่จริงส่งนะฮะท่านผู้ชมเชื่องั้นไหมฮะจริงหรือไม่จริงครับว่าคน Gen Y เป็นกลุ่มคนที่ใช้เงินมากกว่าทุกกลุ่มนะฮะส่งมาเลยนะครับถ้าคิดว่าจริงก็พิมพ์จริงถ้าคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์ไม่จริงนะครับ แต่ว่าผลสำรวจของอเมริกันดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะว่าคน Gen Y จะมีความสุขอย่างมากๆก็ต่อเมื่อต้องมีความร่ำรวยสะสมในตัวเขาเองประมาณ60ล้านบาท 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผลสำรวจต่อไปพบเลยว่าคน Gen Y อเมริกันเนี่ยใช้เงินมากกว่าทุกกลุ่มถึง4เท่า พอไปดูคน Gen X อันนี้จะ senior หรืออาวุโสมากกว่าคน Gen Y เขาบอกคน Gen X เนี่ยขอแค่ 1.2 ล้านดอลลาร์43ล้านบาทก็พอละมีความสุขแต่ Gen Y บอกต้องมี60ล้านบาทถึงจะมีความสุข ถ้าขยับขึ้นไปอีกคนที่เกิดหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2คือ Baby Boomer อันนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าขอแค่ล้านดอลลาร์ก็พอแล้วมีความสุขก็คือประมาณ35ล้านบาทเหมือนกันนะครับทีนี้พอเรามาดูเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นผลสำรวจของแต่ละเจนของอเมริกาเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ คนที่ประมาณอายุ7 35 ล้านบาทก็มีความสุขพอ Gen X ลงมานะครับเป็นวัยที่ตอนนี้ประมาณ50ขึ้นทั้งนั้นเนี่ยอันเนี้ยขอแค่ 1.2 ล้านดอลลาร์43 ล้านบาทก็มีความสุข และในขณะเดียวกันคน Gen Y อันนี้ขอเยอะ 1.7 ล้านดอลลาร์มีสัก60 ล้านบาทก็จะมีความสุข มาดูคน Gen Z คน Gen Z เขาบอกว่าขอเท่าไหร่รู้ไหม เขาขอแค่ 487,000 ดอลลาร์ ขอแค่17 ล้านบาทก็มีความสุขแล้วครับอันนี้คือ Gen Z ในอเมริกาเพราะฉะนั้นพอเราเอาคน Gen Z อเมริกาบอกว่าขอแค่เนี่ย17 ล้าน กับคนที่ขอมากที่สุดคือ Gen Y เนี่ยขอตั้ง60 ล้าน มันถึงบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่เงินใช้สร้างความสุขของแต่ละเจเนอเรชันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และจนทำให้ตอนนี้ก็เลยมองได้ชัดเจนครับว่ากว่าจะมีความสุขกันได้เนี่ยนะฮะระหว่างรุ่นข้ามรุ่นต้องใช้กันประมาณ42 ล้านบาทนะครับจริงครับบ้านลดค่าเรียนลูกๆจริงจริงจริงครับจริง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 เยอะเลยนะฮะถามท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะฮะคน Gen Y ใช้เงินมากกว่าทุกเจเนอเรชันจริงหรือไม่จริงส่งครับคน Gen Y ใช้เงินมากกว่าทุกเจเนอเรชันจริงหรือไม่จริงนะฮะ พอผลสำรวจตรงนี้ออกมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีการประเมินกันหรือว่ามีการมองต่อไปเลยครับว่า จริงอยู่ฮะ ระหว่าง กินอิ่มและทุกสิ่งจะมีความสุขแต่ถ้ากินไม่อิ่มท้องไม่เต็ม ชีวิตก็มีแต่ความทุกข์อยู่ระดับหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับยกเว้นนะฮะคือตัดทางโลกไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือตัดทางธรรมไปแล้วอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองครับไม่มีผลสำรวจในประเทศไทยชี้ชัดเลยนะครับว่า Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z ในไทยใช้เงินเท่าไหร่กันแน่ถึงจะมีความสุขและช่องว่างระหว่างเจเนอเรชันของทั้งหมดในประเทศไทยจะต้องใช้เงินห่างกันเท่าไหร่หรือแตกต่างกันเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขเหมือนอย่างคนอเมริกันที่เขาพูดอย่างนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับเช่นค่าครองชีพเงินเฟ้อในแต่ละประเทศนะฮะหน้าที่การงานโอกาสการทำงานวิธีการว่าจ้างทำงานนะฮะรวมถึงทัศนคติวัฒนธรรมในการปลูกฝังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินหรือการทำตัวยังไงนะฮะที่จะแบบว่าประเภทจริงๆก็รวยอยู่หรอกแต่ว่า low profile แล้วก็มีแบบประเภทรวยอยู่แล้วก็ high profile แล้วก็มีแบบประเภทไม่รวยเลยแต่ก็ high profile แล้วก็มีแบบประเภทไม่รวยแล้วก็ไม่ high pro แล้วก็ไม่โปรไฟล์อีกต่างหากเนี่ยนะครับมันก็มีหลากหลายประเภทที่เกิดขึ้นแต่โดยรวมต้องยอมรับนะครับว่าปัจจัยมันอยู่ที่ สภาวะเศรษฐกิจซึ่งแตกต่างกันก็ทำให้มีต้นทุนการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันก็ทำให้มีโอกาสในการหารายได้ที่แตกต่างกันก็ทำให้มีอะไรครับโอกาสและความท้าทายในการที่จะพัฒนาตัวเองหรือสร้างโอกาสของตัวเองไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่ทำให้มีทั้งรายได้ชีวิตความมั่นคงและความร่ำรวยเพื่อที่จะแลกกับความสุขที่จะได้มานะครับจริงครับเป็นภาวะแซนด์วิชด้วยครับต้องดูแลพ่อแม่สูงโอเคครับจริงครับจริงหมดเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ตอบกันแบบขยันตอบกันจริงๆนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของ ผลสำรวจที่ออกมาจากทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับก็ทำให้หลายคนก็คงจะมองเห็นว่านะที่สุดแล้วคนเราก็จะต้องมีเรื่องการใช้เงินการหาความสุขทดแทนกันไปเรื่อยๆกันนะครับ